ครับ อันนี้ก็เป็นโช้คของ Forza นะครับ โช้คของ Forza แล้วก็ จะมาทำการ ล้างทำความสะอาดก่อนนะครับ เพราะว่าร่องเกลียวพวกนี้มันเป็นเกลียวละเอียดละเอียดมากนะครับ แหวนปรับ preload ตัวนี้จะต้องหมุนได้อย่างคล่องๆนะฮะ หมุนด้วยนิ้วเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าต้องใช้เครื่องมืออะไรเนี่ยต้องให้ได้อย่างนี้นะครับ ก่อนที่จะมาถึงจุดนี้เนี่ยเราล้างทำความสะอาดนะครับ จนไม่มีฝุ่นนะครับ ไม่งั้นมันจะติดนะครับ หมุนแล้วมันจะติด ถ้าเราใช้งานนะครับ วิธีการดูแลนะครับ ก็ เอาน้ำล้างนะครับ ใช้แปรงสีฟัน นะครับ ขัดตามร่องเกลียวนะครับ ดูแลให้ดีนะครับ ไม่งั้นมันจะ ไปขัดอยู่ในร่องนะครับ แล้วมันก็จะทำให้ตรงนี้ชำรุดเสียหายนะครับ กลายเป็นโช้คที่ ไม่สามารถที่จะปรับ preload ได้นะครับ เหมือน CB 500X นะครับ ต้นหนึ่งที่เคยส่งมานะครับ ก็พยายามไขให้แล้วไขไม่ได้นะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปทำการ ถอด ชิ้นส่วนทำความสะอาดแล้วก็เปลี่ยนชุดซ่อมกันนะครับ นี่ก็เป็นโช้คของ Forza นะครับ เราก็ทำการถอดออกมานะครับ โช้คตัวนี้ไม่เคย service เลยนะครับ ภายในก็ เคอะๆนะครับ แต่ยังไม่ถึงขนาดแบบแย่มากนะฮะ อันนี้ก็เป็นน้ำมันเก่านะครับ รั่วเหลือนิดเดียวละนะครับ เราจะทำการล้างทำความสะอาดกระบอกนะครับ อันนี้ก็เป็นชุดลูกสูบนะครับ ก็ยังไม่ถึงขั้นว่า ลอกซะจนเป็นรอยนะฮะก็ เดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนชุดซ่อมนะครับ ก็จะกลับมานุ่มเหมือนเดิมนะครับ นี่เราก็ทำการถอดทำความสะอาดนะครับ ไปเปลี่ยนชุดซ่อมนะครับรื้อใหม่ทั้งหมดนะถอดชิงวาล์วทำความสะอาดนะครับ ไข torque ชุดลูกสูบนะครับ เปลี่ยนน้ำมันใหม่ครับ อันนี้ก็เป็นโช้คที่เราประกอบเรียบร้อยนะครับ เราก็มาทำการ ทำความสะอาดเป็นครั้งสุดท้ายนะฮะก่อนที่เราจะไปบรรจุแก๊สแล้วก็ทดสอบแรงดันนะครับ ตอนแรกมาก็เคลอะมากเลยทั้งคราบขี้ดินทั้งคราบน้ำมันนะฮะเนี่ยลูกยางกันกระแทกในตัวนี้นี่ตอนแรกขยับไม่ได้เลยนะฮะขี้ดินเข้าไปอุด จุกอยู่ตรงนี้ให้ตัวไม่ได้เลยนะครับ ไปครับไปที่โต๊ะทำงานกัน อันนี้ก็เป็นโช้คที่เราเตรียมบรรจุแก๊ส high pressure นะครับ เราดูที่ แกนโช้คนะครับ เมื่อได้รับแรงดันปุ๊บโช้คมันจะยืดขึ้นเองนะครับ ถ้าคุณไปทำมาเป็นโช้คน้ำมันธรรมดาเนี่ย มันยุบแล้วมันก็จะไม่เด้งคืนตัวขึ้นมานะครับ นี่คือโช้คที่มีแรงดันนะครับ แล้วแรงดันตัวนี้มันจะไม่ใช่แรงดันที่คุณอยากจะนึกใส่เท่าไหร่ก็ได้นะครับ มันจะมีสเปคของเขาอยู่นะครับ ถ้าคุณใช้แรงดันโมซัวนะครับ โช้คคุณก็ จะไม่ใช่มาตรฐานของ Öhlins นะครับ มันก็จะเป็นโอเลี้ยงนะครับ มัวๆไป ไปครับ เดี๋ยวเรามา test จังหวะ rebound กัน อันนี้ก็เราก็ทำการ test นะครับ โดยการกดโช้คแล้วก็ปล่อยนะครับ มันก็จะยืดขึ้นเอง อันนี้คือโช้คที่มีแรงดัน นะครับ เดี๋ยวเราจะมา ปรับเพิ่มลดที่จังหวะ rebound แล้วก็ดูการยืดหดของโช้คกันนะครับ อันนี้ผมจะคลายนะครับ คลายวาล์วในจังหวะ rebound นะครับ ให้มันสุดนะครับ คือเปิดสุดเลยนะครับ จะเห็นได้ว่ามันจะเด้งคืนอย่างรวดเร็วนะครับ เนี่ย มีแรงดันเท่าไหร่มันก็จะเด้งคืนอย่างรวดเร็ว นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวาล์ว ในจังหวะ rebound ที่เรา ปิดสุดนะครับ ฟังเสียงนะครับ นะฮะดังชัดเจนนะครับ อันนี้คือโช้คที่ทำงานปกติ นะครับ มีแรงดันนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการกดนะครับ เห็นไหมฮะ มันจะค่อยๆยืดขึ้นอย่างช้าๆนะครับ เมื่อเทียบกับจังหวะที่เรา เปิดวาล์ว rebound จนสุดนะครับ เห็นไหมฮะ มันจะค่อยๆขึ้น อันนี้คือจังหวะ rebound ที่เราเปิดไว้จนสุดนะครับ ก็คือปรับหนืดนะครับ ปรับหนืดอย่างที่เราเรียกกันคือในจังหวะ เห็นไหมจะขึ้นช้าๆนะครับ ตัวนี้ไม่มีจังหวะ compression ให้ปรับนะครับ ตัวนี้จะเป็นโช้คของ น่าจะเป็น Forza Gen แรกนะ เพราะ Gen ที่ 2 มันจะมีจังหวะ compression ให้ปรับ นะครับ เราจะทำการประกอบสปริงนะครับ เตรียมส่งกลับ อันนี้ก็เป็นโช้คที่เราประกอบเรียบร้อยนะครับทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ หลังจากเรา test การทำงานของจังหวะ rebound ทดสอบการรั่วซึมนะครับ ก่อนส่งมอบนะครับ เป็นขั้นตอนมาตรฐานนะครับ เราจะปั๊มประมาณ 30 ครั้ง นะครับ ว่ามันไม่มีน้ำมัน leak ออกมานะครับ อันนี้แกนก็ใสๆนะครับ ก็โอเคนะครับ รั่วก็ส่งมาซ่อมได้นะครับ ซื้อโช้คแท้นะครับ ซื้อโช้คแท้ไม่ว่าคุณจะขี่รถ ยี่ห้อไหนก็ตามคุณมองหาโช้คคุณใส่โช้คแท้ดีกว่าไปใส่พวกโช้คก๊อปปี้นะครับ โช้คก๊อปปี้เบรกก๊อปปี้อันตรายถึงชีวิตนะครับ ใช้ Ohlins อยู่นะครับ สามารถที่จะส่งมา service จาก Banna Garage ได้นะครับ เราสามารถที่จะทำให้ Öhlins กลับมาเป็น Öhlins อีกครั้งหนึ่งได้ตามมาตรฐานนะครับ ด้วยเครื่องมือนะครับ และน้ำมันโช้คของ Ohlins นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้ครับ โช้ค Forza300 นะครับ สวัสดีครับ